สวัสดีครับผม สวัสดีตอนกลางคืนนะครับ วันนี้นะผมก็ มาเตรียม อุปกรณ์นะครับ ให้ลูกค้านะ พรุ่งนี้เนี่ยต้องมี รถมา ผ่าเครื่องนะครับรถกินน้ำมันเครื่องนะ ทีนี้เนี่ยลูกค้าต้องการเป็น เสื้อลูกสูบใหม่ แท้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ตามลูกค้าสั่งไว้นะครับ ก็คือ เสื้อเบิกใหม่ เสื้อลูกสูบเบิกใหม่นะครับ นี่นะ มานี่ มาตรฐานด้วย อ่ะที่ นี้ก็เป็นเสื้อ นะ มีวันผลิตด้วยนะ สองพันสาม นะครับผม เนี่ยเสื้อไซส์ standard นะครับ แล้วก็เนี่ย นี่นะ คือ ชุดที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น ชุดแท้นะ แล้วก็จะมีชุดคว้าน ชุดเสื้อเดิมคว้าน หรือว่าจะเบิกใหม่แบบนี้ก็มีนะครับ ก็มีเหมือนกันนะ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ ใครสนใจซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องก็ทักมาได้นะ อันนี้อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะมีน้ำมันเครื่อง แล้วก็จะมี อ่าน้ำน้ำน้ำมัน เอ้ยน้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำนะอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น โอลิง โอลิงปั๊มน้ำนะครับ โอลิงปั๊มน้ำนะ นี่ นี่นะ อันนี้ก็เป็น ไอยางรองโซ่ราวลิ้นตัวล่างนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอ่า ซีลฝาครอบวาล์วซีลฝาครอบวาล์วนะ อันนี้ก็เป็นประเก็นฝาสูบนะครับ อันนี้ก็เป็นประเก็น เสื้อสูบนะครับ นี่ก็เป็นลูกสูบไซส์ standard นะครับ ไซส์ห้าสิบสองจุดสี่มิลประมาณนี้นะ นี่ก็แหวน แหวนเบอร์นี้ นี่นะ นี่เลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดตัวมีเก้าตัวนั้นลืมโอลิงโอลิงตัวกลมๆมันจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ต่อกับเครื่องน่ะนะจะมีโอลิงตัวนั้นอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องหาพรุ่งนี้นะครับ โอเคมีประมาณไม่เกิน เออหัวเทียนอีกอันหนึ่งก็ สิบตัว สิบตัวประมาณสิบตัวสิบเอ็ดตัวนี่แหละนะครับผมนี่นะก็ถ่ายดูประมาณนี้ ใครสนใจ ซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องรอรับได้ก็ เข้ามาทักทายถามได้นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาซ่อมรถ กินน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้เป็นรถคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับรถพี่วินแถวตลาดบางบอนนะครับผมนะเดี๋ยวผมพามาดูอาการรถคันนี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ กินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับกินน้ำมันเครื่องยังไม่ได้แกะเลยนะก็แกะออกมา แล้วก็แกะ ชุดมะนาวออกมาโอ้โหเละเลยนะครับผม อันนี้ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือจะเป็นชุด อ่าซีล ฝั่งจานไฟนะครับต้องต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนด้วยนะไม่ใช่จะทำแค่ส่วนบนได้นะครับก็คือเราจะทำให้หมดเลยนะถ้าอย่างถ้ามันมี แผลมาขนาดนี้ก็ต้องทำเพิ่มนะครับ นะแจ้งลูกค้าไปก่อน นะประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าลูกรถลูกค้าท่านใดบอกว่าจะมาซ่อมรถเครื่องกินน้ำมันเครื่องอะไรแบบแบบเนี้ยเนี่ยมาเจอปัญหาเพิ่มเติมแบบนี้เราก็ต้องทำเพิ่มนะครับผม นะ แล้วก็มีชุดข้างเลยนะชุดข้างก็จะมี เสียงดังนิดๆนะครับเดี๋ยวแก้ไขนะครับผม นะอันนี้ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับคือโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ นี่ซีลจานไฟมันรั่วนะครับผมด้านนี้ด้านในมันต้องมันต้องถอดฝาด้านในออกนะครับแล้วก็ถอดออกมาล้างได้ดี นะ ซีลจานไฟแล้วก็ โอลิงรอบๆนี่แหละนะครับ เดี๋ยวส่วนทำส่วนด้านบนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งชุด ไอ้นี่บ้างนะ ชุดชามเม็ดนี่นะ ก็สายพานแตก สายพานแตกแบบนี้เลย นะครับผม ชุดข้างนี่ก็เปลี่ยนนะครับผม แตกหมดแล้ว ก็ ชุดบนนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย <coughs> นะครับ เหลือแต่ ไอ ชุดข้างนะครับผมอันนี้ก็ ด้านในล้างสะอาดดีนะแต่ด้านนอกก็เหลือแต่ พวกนี้แหละไม่ได้ทำความสะอาดเยอะนะครับ งานเร่งด่วน นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมาดู ว่าจะเป็น เยอะไหมตรงนี้นะว่ามันแตกดูสายตา แตกเยอะมากเลยนะ ได้ขี้ดินเป็นก้อนเลย โอ้โห อืม ดินเป็นก้อนเลย โอ้ แตก แตกด้านในรถเดิมๆนะไม่ใช่รถแต่งนะครับรถเดิมๆเลย แตกเยอะมาก น่าจะใช้มาหลายหมื่นโล แต่พานแท้ก็ถือว่าทนดีนะ โอ้นี่นะ แตกยับเลย เน็ตก็เบี้ยว เรียบร้อยนะครับโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนี้นะครับผม เอาเงียบดี นะครับเงียบดีนะครับ โอเค ล้างชุดนี้ นี่ทำสามอย่างนะ อ่าเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนวาล์วนะ แล้วก็ทำชุดข้างนะครับชุดข้างเสร็จแล้วก็ มาไอ้ลูกลอยในถังนะครับจะมีอยู่สามรายการนะครับรถคันนี้ก็สี่รายการอีกรายการหนึ่งชุดไอ้ ซีล ไอ้ซีลจานไฟนะครับนะ สี่รายการนะครับรถคันนี้คลิกร้อยยี่สิบห้า ตัว แอล อี ดี ตัวแรกนะ นี่ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ในการซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ทำหลายอย่างนะวันนี้ทำสี่จุดได้นะครับผมก็เลยใช้เวลานานหน่อย มัน รถกินน้ำมันเครื่องด้วยแล้วก็ ฟัง ฟังชุดชุด ชุดสายพานเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ชุดสายพานนี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ มา เนี่ยชุด อ่าซีลจานไฟซีลฝั่งจานไฟนี่ก็รั่วนะครับ ก็ทำการล้างนะครับผมใช้เวลาก็คือเสียเสียเวลาล้างนี่แหละ ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ ไอเปลี่ยน ลูกลอยในถังนะครับนี่ บังเอิญว่ารถพี่เขาไม่มีน้ำมันมาสักหยดเลยผมเติมไปประมาณลิตรหนึ่งได้นะ ได้ขีดหนึ่ง สตาร์ทสตาร์ทนานพอสมควรเหลืออยู่ขีดเดียวนี่แหละ การสตาร์ทให้ดู เปลี่ยน MAP sensor ไปหนึ่งตัวนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนเป็นหนึ่งอัน เราสตาร์ทก่อน ครับ คันนี้สามแสนกว่าโลแล้วนะ สามแสน สามแสนเจ็ดหมื่นโลอ่าเดี๋ยวรอสตาร์ทดู แสงแดดมันมานะ ขอโทษด้วย อืม เนี่ย เสียงก้าน เสียงข้อนะ เสียงข้อ มันสามแสนโล พี่เขาไม่เคยเปลี่ยนสักทีนะ อาจจะมีมีปัญหาบ้างอยู่นะ แต่ว่า ก็ทำ ผมก็ทำตามลูกค้าสั่ง คือลูกค้าสั่งแค่ ตามที่สั่งมา สามสี่ อย่างเนี่ย เราก็ทำ สามสี่ อย่างนะ แต่ว่า ไอ้ซีลชุดคลัตช์เปลี่ยนหมดแล้วนะ เหลือลูกปืน ลูกปืน ลูกปืนชุด ลูกปืนไอ้ชุดคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม คือ ก็ทำตาม ต้นทุนลูกค้านะครับ นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก้านน่าจะพอใช้ได้อยู่ น่าจะใช้ได้อีกนานอยู่แหละ มันสั่น มันสั่นฝั่ง มันจะสั่นฝั่งนี้นะ มันจะสั่นนิดๆนะครับผม แต่ว่ารถเดิมๆ แต่ว่ารถพี่เขาบรรทุก บรรทุกของในตลาดนะครับ แต่ว่าพี่เขาอยู่ใกล้ๆ ถ้ามีอะไรก็แวะมาหาได้นะครับ เนี่ยคันเร่ง เปลี่ยนแมปเซนเซอร์ไปตัวหนึ่งนะครับ เสียงข้อมันสั่น ถ้ามันดังกว่านี้ก็เปลี่ยนได้นะครับผม นะ ก็เสร็จตามนี้นะครับผม คือ ก็รถค่อนข้างจะ มีปัญหาเยอะหลายจุดนะ ก็เลยจะใช้เวลาเยอะหน่อย ถ้ามีปัญหาแค่กินน้ำมันเครื่องก็แป๊บเดียวนะครับ ประมาณ สอง สาม สี่ ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็ใช้เวลา มาครึ่งค่อนวันเลยนะ ช่วงบ่ายสามแล้วตอนนี้นะครับผม บ่ายสามโมงกว่าแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ มานำเสนอ ว่าที่ร้านเนี่ยรับซ่อมรถกินน้ำมันเครื่องนะครับผม ที่สามารถลูก สามารถที่จะรอรับได้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะนั่งรอรับได้นะครับ หรือว่าฝากรถจอดไว้สักวันสองวันก็ได้นะ ตามนั้นเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืม มาไม่ทัน